สวัสดีค่ะ วันนี้ เอ พี Variety จะพาไปชิม ข้าวมันไก่ไทยสวัสดีนะคะ อยู่ที่ Samut Songkhram ค่ะ เป็นร้านเก่าแก่ใกล้ตลาดร่มหุบเลยค่ะ อยู่ด้านล่างของโรงแรมไทยสวัสดีนั่นเอง ที่นี่นะคะ ด้านล่างนอกจากเป็นร้านข้าวมันไก่แล้ว เขามีห้องพักให้พักด้วยนะคะ เรียกว่าคลิปนี้เป็นคลิป reaction ดีกว่าค่ะ
เนื้อไก่ดูนุ่มนะ
ว่าเรากินแล้วเรารู้สึกยังไง
ให้ไก่เยอะอะ
อันไหนหนูจะเอาไหน หนูจะเอาไหน ถามแม่ปูเสร็จยัง
น้ำซุปของที่นี่นะคะก็จะมาเป็นใสๆค่ะ แต่ไม่มันไม่เลี่ยนเลยค่ะ ลองสอบถามคุณป้าที่ทำข้าวมันไก่นะคะ เขาบอกเขาใช้แฟงค่ะ ในการต้มน้ำซุปเป็นหลักค่ะ
น้ำซุปเป็นแบบโบราณโบราณ
มะนาวอ่ะ ต้มซุปหมูใส่มะนาวดองอ่ะฟักฟักมะนาวดองอ่ะนึกออกไหม
อืม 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 น้ำจิ้มอร่อยมาก อืม มีความเปรี้ยว มีความเผ็ด นัวมากน้ำจิ้ม อืม เป็นไง นักชิม นี่นะคะ เนื้อไก่เขาไม่แปะๆด้วยเนาะ เนื้อไก่เขาแบบ
ไม่เน้นข้าวนะลูก
อืม ข้าวก็ไม่ดีอร่อย
โดยรวมนะคะ ร้านข้าวมันไก่สวัสดีร้านนี้นะคะ อยากจะบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ข้าวก็นุ่ม ไก่เขาก็ไม่แปะๆนะ ไก่มีความจุยซี่นิดๆ รวมทั้งน้ำจิ้มนี่รสเด็ดจริงๆค่ะ ยอมรับค่ะ อร่อย เราจะไปชิมร้านเด็ดใน Samut Songkhram อีกร้านหนึ่งนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ